มา มันก็ลั่นกันหน่อย ลั่นกันหน่อยเว้ย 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 ไป ผมยังไหว ยังไหวเว้ย ยังไหวเว้ย มา โอ้ โอ้โหเผื่อใช้50เพชรด้วยเฮีย รวนหมดแล้วว่ะสมองอะ รวนจัด <laughs> เออไม่กดใช้50เพชรด้วยโอ้ย โอ้ยระบบเริ่มรวนเว้ย สองรอบพอไป ไป โอเค ระบบรวนก็คงต้องกลับ โอ้ย ดูมันหน่อยดิออกโคตรยากเลยไอ้ ชื่อ โอ้ถ้ารีหลายๆจอได้มันผมว่ามันง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ แต่คือ ผมรีเครื่องเดียวอะดิผมใช้ iPhone รีอะ ผมไม่ได้แบบใช้แอปโคนใช้อะไรอะ ใช้ในคอมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเปิดหลายๆจอรีอะผมว่าถ้ารีอย่างนั้นน่าจะง่ายกว่า ว่ามันไม่ได้ผมก็น่าจะพักอะ ไป ไปลืมรับของอีกแล้วไป โอ้ได้คางูระอีกแล้ว ไป40เพชรเหมือนเดิม โป๊ะเรียบร้อย โอเคทีนี้เดี๋ยวผม น่าจะเล่นต่อไปสักหน่อย เอา20เพชรเปิดไปไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ถึง1,000เพชรเหมือนเดิมถ้าไม่ได้ มา ลั่นๆเลยเว้ย อ๋อแล้วผมลืม มา เอาหน่อยเว้ย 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 โอ้โหเบิ้ลเลย ยังไม่เคยได้2ตัวในดีเดียวเลย มันมีแต่แยก โอ้เรียบร้อย ผมแทงเหมือนเดิมเลยผมทายเหมือนเดิม ว่าพันนี้ก็ไม่น่าได้ <laughs> เปิดรอบแรกดูก็คือรู้เลยอะว่าไม่ได้อะ ทุกคนดูเอาดิ มันจะได้ยังไงเผื่อเจดาวไม่ออกด้วย หมายถึงเจดาวหน้าตู้นะ ดูดิ เนี่ยเอาดูดิ โอ้โหซื้อหวยผมรวยไปแล้วแค่นั้นแหละ โอ้ ซื้อหวยรวยไปแล้วดู ซื้อหวยรวยไปแล้ว เนี่ยดู เอาแล้วกันนะครับว่าผมนี่แม่นขนาดไหนนะ โอ้ยชีวิต ลาเลย โอ้แต่รอบนี้เกียร์ออกยากมากๆครับทุกคนผมให้เลย ยากสุดๆอ่ะ จะ4 ทุ่มแล้วเพราะผมผ่าน4 ทุ่มคืนนี้ไปผมก็น่าจะไม่ค่อยอยากรีแล้วอ่ะเหนื่อยเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน เผื่อรอบนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นนะทุกคนมันไม่เจอเลย ตอนนี้ผมว่ารีเนี่ยให้ดูผมรีจนแบตจะหมดแล้วนะครับรีตั้งแต่เช้านะ คือ เกมดีๆเปิดไม่ออกจริงๆว่ะ ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะใครที่เปิดออกรีออกนี่ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะผมว่าเนี่ยผมน่าจะเปิดไปเกินหมื่นไปเยอะแล้วอ่ะผมไม่เคยเห็นเกียร์ชิ้นนี้เลยอ่ะ อัปเกรดธาตุมืดเนี่ย ผมเปิดไปเกินหมื่นอ่ะ เกินหมื่นเยอะด้วยนะ คนก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะครับ ผมเปิด1,000 เพชรไปหลายดีมากแล้วก็เปิด 3,000 เพชร โอ้ย ไม่ไหวจริงว่ะทุกคนผมแบบ เหนื่อยอะ ผมว่าสำหรับคลิปนี้อะผม จริงก็อยากรีต่อ ไป เรียบร้อย เรียบร้อย สุดท้ายมันก็ต้องไปกันต่อ เรียบร้อย รีครั้งหนึ่งใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> มากดให้ดู ไม่ถึง30วิ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค โอ้ชีวิตยากว่ะ ไป โอ้ย ขนาดนี้แค่นี้ยังใช้เวลานานน่ะ ลองคิดสภาพดิ สลับหน่อยแล้วกันนะ เปิดอันนี้ก่อนบ้างดิ เอาเรียบร้อย เรียบร้อย หลับไปอีกหนึ่งไอดี ฮือ โอ้อยากพักแล้วว่ะทุกคน พักแล้วดีกว่า ผมไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก มากมาก สุดๆ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะ คือถ้าผมรีหลายจอมันก็น่าจะได้เร็วกว่านี้ ผมว่าถ้าคนที่ได้ในคอมอ่ะ มันง่ายกว่าผมเยอะ เขารีหลายจออ่ะ ผมว่า 40 H อ่ะ เดี๋ยวเขาก็ออก ไม่ใช่เหมือนผมที่แบบ โอ้โห อย่างหยาบอ่ะ ถ้าเขาเล่นน็อกโคนสัก10จออย่างเงี้ย เขาโคนเขารีที10จออย่างเงี้ย รอบหนึ่งเขาได้รอบละ 1,200 อ่ะ เพราะว่ามี10จอเนาะ สมมุติรอบละ120อ่ะ 120เขากดไปทีรอบละ 1,200 อ่ะ เขารีแป๊บเดียวอ่ะ แล้วก็ได้ตั๋วอีก100ตั๋วต่อรอบอ่ะ เขาก็รีง่ายกว่าเราเยอะ แต่ของผมอ่ะมันไม่ใช่ดิ ของผมมันทำทีละจออ่ะ มันก็เลย นานแล้วก็เสียเวลาด้วยนะ ผมก็ เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกไอดี ไม่รู้ว่าจะได้ทำรีอยู่หรือเปล่านะ ถ้าไม่ดีแล้วก็ผมก็น่าจะ ไม่ทำแล้วรอบนี้ไม่ไหวจริงอ่ะ เหนื่อยมาก ไม่คุ้มค่าเหนื่อยอ่ะ เสียเวลาด้วยนะ พยายามจะทำแล้วอ่ะ เต็มที่แล้วอ่ะ ผมก็จะเห็นว่าผมทำหลาย EP มากนะ ใครที่ไปดูตั้งแต่ EP แรกๆก็จะรู้เลยว่าผมเต็มที่จริงๆนะครับ งั้นก็